ไม่ใช่
ตอนนี้ นั่งที่ประจำที่ของตัวเองเลย ตบมือ5 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบให้ดังอีกที ตบดีๆตบดังๆตอนนี้รองเท้าเราเอารองเท้ามาไว้แล้วทีนี้ Khrucat อยากให้เด็กๆหาสิคะว่ารองเท้าที่ เหมือนกันจับคู่มาให้ Khrucat หน่อยใครเหมือนกัน จับคู่หาดูสิหารองเท้าดูสิดูสิรองเท้า หา ไหนลุกใครรองเท้าเหมือนกันเอาลุกขึ้นมาหา Khrucat
ลุกดิลุก
ว้าวเหมือนกันรองเท้าเหมือนกันต้องถือนี้ลูก
รองเท้า
นี่ไม่ยาก เหมือนกันไหมคะอันนี้เหมือนกันไหมฟิวว่าเหมือนกันไหมอันนี้รองเท้าอะไรคะเนี่ย รองเท้าอะไรคะ
รองเท้าลอย
เจ้าหญิง
นี่
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
มิกกี้เมา
มิกกี้เมาส์แล้วใครอีกเหมือนกัน
น้องภูมิกับ
มีอีกไหม น้องภูมิกับใครครับ
ดาจตุพล
อันนี้ยังไม่มีคู่นั่งก่อนจตุพลกับน้องภูมิน้องภูมิมาจตุพลมา
จับคู่ มีปีก
ณเดชน์นั่งลงก่อนครับ ตอนนี้โอเค เหมือนกันไหมเป็นอะไรคะเหมือนกันเป็นอะไรคะเนี่ยเป็นรูปอะไรคะเหมือนกัน
เบนเทน
เบนเทนตบมือให้เพื่อนๆหน่อยทีนี้นั่งที่เล่นเกมต่อเล่นเกมต่อ Khrucat อยากให้เด็กๆนั่งที่ก่อน Khrucat อยากให้เด็กๆจับคู่
เกมอะไรเกมรองเท้าเหรอ เกม
รองเทา
จับ้คู่
ที่ เบอร์เท่ากัน
มาดิ
เบอร์เท่ากันหาดู เมื่อวานนี้เราถามคุณครูเรื่องเบอร์ละเบอร์เท่ากันไหมเบอร์เท่ากันไหมดูที่เบอร์ ดูที่เบอร์เท่าไหร่
คุณครูครับผมเบอร์ค่ะ28ค่ะ
มาใครได้คู่แล้วมา
28
เท่าไหร่ ปี28แล้วอันนี้ใครอันนี้ของใคร
ของผมต้องเป็น
คู่กันแดงสายกับบีคู่กันบีกับแดงสายเป็นเบอร์28ใครอีกคะ28 อันนี้คู่กันอันนี้
คุณครูครับ ของผมก็เป็น 30
เบอร์อะไรคะ 30กับ30ตบมือให้เพื่อนอันนี้คือเบอร์เท่ากันของอัญญาเบอร์เท่าไหร่คะ เบอร์เท่าไหร่เอ่ย อ๋อใครมี29คะมีไหมมีไหมไม่มีแล้วอ้าวแล้ว
คุณครูครับของผม
ของณเดชน์33ยังไม่มี ของพอดเท่าไหร่
ของผม
ของลูกเท่าไหร่ของลูกเท่าไหร่
31
31ก็เท่ากันนี่ มาพอตเตอร์กับ พอตเตอร์กับเคอร์ฟิว31เท่า กันนี่มาลุกมาสองคนนี้ลุกมานี่เบอร์เท่ากัน อันนี้เขาเรียกเบอร์เท่ากันแต่ว่าเด็กๆดูเบอร์รองเท้าไปละตบมือให้เพื่อนๆหน่อย คนที่เบอร์ไม่เท่ากันอันนี้35ใช่ไหมครับไม่เป็นไรลูก ไม่ใช่ว่าเราไม่มีคู่แต่ว่าเราอาจจะตัวโตกว่าเพื่อนใช่ไหมคะอ้าวนั่งที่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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10
มีทั้ง8และ
9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้ง8และ9 10มีทั้ง8และ9 10นั่งนิ่งนิ่ง
นั่งนิ่งนิ่ง
เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย ตอนนี้1รู้แล้วว่าเรารองเท้าเหมือนใคร2รู้แล้วว่ารองเท้าเราเบอร์อะไรเดี๋ยว Khrucat จะมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะว่ารองเท้าของเราเบอร์อะไรแล้วคู่กับใครได้บ้างโอเคไหมคะเดี๋ยว Khrucat จะมี เดี๋ยวจะมีใบงานตอนนี้เด็กๆเอารองเท้าไปไว้ที่ของตัวเอง เอาเก็บไว้ดีๆนะลูกเก็บไว้ดีๆ เร็วๆ โอ้เยอะ